เคอร์ฟิวฉบับนี้ ห้ามทุกคนออกจากบ้าน เกินสี่ทุ่ม แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มันดี
กวาดไปกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ และได้ใช้ในอีกหลายประเทศ การันตีความปังของหนังไทยเรื่องสัปเหร่อนะคะ ล่าสุดสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงปารีส กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้เลือกสัปเหร่อเป็นหนึ่งในสามภาพยนตร์ไทยไปฉายรอบพิเศษค่ะ ในงาน Thai Movie Day โรงภาพยนตร์ Publicis Cinemas บนถนนช็องเซลีเซ่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลตูตาเฟไตค่ะ ที่จัดขึ้นในสถานที่สำคัญหลายแห่งทั่วกรุงปารีสและปริมณฑลเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวปารีสและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับความเป็นศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงอาหารไทยค่ะ นอกจากสัปเหร่อนะคะ ยังมีภาพยนตร์ไทยอีกสองเรื่องที่ได้ฉาย น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือ Fifth Round สังเวียนมวยรอง ภาพยนตร์มวยไทยที่ติดตามนักมวยสี่คนในช่วงต่างๆของชีวิต เป็นผลงานการกำกับโดยระวีพิริยะพงศักดิ์ค่ะ ซึ่งได้ไปฉายในรอบ Market Screening ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด และมีกำหนดลงโรงบ้านเราปลายเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนอีกเรื่องนะคะ Love You to Death ค่ะ เธอ ฟอร์ แคช สินเชื่อรักแลกเงิน นำแสดงโดยไบรท์วชิรวิทย์ แล้วก็ยายาอุรัสยาสเปอร์บันค่ะ เป้าหมายของกิจกรรมพิเศษนี้ก็เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในตลาดต่างประเทศนั่นเอง
ก็ระบายสีฟ้าใจดอกสามไว้แต่ถ้าเกิดว่า